สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เขาก็มาฮอดงานแล้วนะคะอ่าอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่ารถเครื่องปั่นไฟบ่ได้ฮอดอยู่พี่น้อง
บอกว่าผมใส่ของมือเลย สิลอง
เขาก็เลยมาหายางรอเอ่อหาอะไรกินนะคะทุกคนค่ะ
เขาไปตำถาบ่บักฮุงนะตาม
หน้าข้อยคือเก่าแท้
ไปที่บ้านไปตำบักหุ่งถาปะ
เก้าดอก นี่มาแล้วเนี่ยพี่กุ้งพี่กุ้งน่ะใส่ใส่เด้อพี่น้อง
ใส่หม้องสิเบิ่งบ่
ใส่นะใส่นี่ใส่บ่ครับพระเอกโบ
พู้นน่ะเจ้าขาวกว่าข้อยอีก ใสกว่าข้อยอีก
ขาวอยู่แต่ว่าข่อยบ่ใส่
ได้กินเขาวอยู่
ช่วงนี้ว่าหน้าเป็นหมองคล้ำอะ
ฮะจริง
หน้าเหมาสอง
หมองเช้า เป็นบ่สร้างบ่บืน
บ่ซื้อ
ว้ายว่าแม่นเราสิลืมแล้วกำลังย่างเข้าไปงานพี่น้องค่ะ เครื่องปั่นไฟ อ่า มีปัญหาครับพี่น้อง เป็นที่หยังผู้พี่น้องกลางทางพะนะก็เลยได้ อ่า เข้าหลังเวทีก็เลยบ่มีไฟพี่น้องก็เลยมาย่าง
บ่มีหยังเลยบ่มีไฟบ่มีหยังเลยก็เลยพากันออกมาย่างมาหาซื้อแนวกินท่าว่ามันท่าไฟนั่นนะ
อืม อืม
เพราะว่าเข้าเต็นท์ก็สิบ่บ่เห็นหุ่งจัดของจั่งซี้แหม
แม่นอยู่เปิดแฟลชตัว
ครับ อ๋อ
เปิดแฟลชตัวแฟลชบ่มีตี
มีมีอยู่มีอยู่แต่ว่ามันมันนั่นเป็นบ่จั่งใดล่ะ มันก็บ่เออ
มาสร้างบ่บืน
มันบ่มันบ่แจ้งส่ำเปิดไฟนั่นนะ
มันก็เป็นเสียงสิวะ
อ๋อ มันมันไฟมันเยอะไงร้านค้า
อืมเป็นเสียงซิงซีซิงซีซิงซี
ซื้อหลายหลายซื้อไปแต่ละเที่ยกินเบิดบ่น่ะ
เนาะอันซื้อไปกองเอเล่ไปกองอยู่เต้นเฮาบัดนี้เฮาเป็นผู้เมียนบัดนี้พอพื้นพระเอกโบ้วัชระพี่น้อง
ปะโถบ่เพิ่นพูดจั่งซี้ร้านน้ำเรามาฮอดไสวะ
จับไปที่แล้วคำแล้ววันนี้เนาะ
บ่ได้ถ่ายคลิปนำหมู่พี่น้อง
กำลังใจนะครับ
เจ้าของคลิปนะเนี่ย
เจ้านะ
นี่ไฟมาแล้ว
เพิ่นได้จากแต่ละคนน่ะ
ไปตามไปตักขั้วไปเดี๋ยวสิตำบักหุ่งเดี๋ยวสิตำบักหุ่งแซ่บๆสู้กิน
อะไรเดิน
ทดทองมาบักคักเลย
เดินตลาดกับพระเอกโบ้
หนูไม่รู้หนูหูเบาคือหยังอะ
ฮะเพลงอันนั้นเดพุ่มพวงดวงจันทร์เด
อุ้ยจะเพิ่นเอามาแจกได้นี่มอเตอร์ไซค์นี่เอาแม่ปั๊บ
ตาเอาไหมอะ
มอเตอร์ไซค์นี่
ขึ้นเวที
ตับแต่ว่าอัน
หลวงปู่เข็มครับหลวงปู่เข็ม
ห้องเอาเดียวตาพ่อยำร้านนี้บ่
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปพามันสบง
ตาห้องกุ้งดองร้านนี้บ่
ผมไม่เขียนเลยใช่ไหม
พยายามไปเอากุ้งดองร้านนี้อะ
มัน 65โลแหม
เอากุ้งดองร้านนี้อะตำบักหุ่งอยู่ไส
อยู่ครัวพุ่นแหล้วรู้สิตำแซ่บๆสู่กินอีหลีแซ่บอีหลี
เว้านะ
บ่แซ่บนี่ทุบเลย
เว้าแบบงูเว้าแบบพญานี่นะ
อะแต่บางคนเนี่ยมันพูดมั่วนะคะมันก็เอามาเราเราจะปล่อยงูกันนะโอ้ยบ่รู้เรื่อง
งูงูบินเหรอ
เว้าว่ามันอัดแผ่นไว้
งูบ่ออกมาเดี๋ยวงูบ่ออกมาดิแม่เขาบอกเลย
อีหยังออกมา
มันบอกบ่รู้เรื่องงูบ่ออกมา
งูงง
รู้ไหมไม่วะ
งูเห็นอะไรในเกาะ
ย่ำปู
ท้ายเสริม
จบเลยน้ำพริกข่อยจบ
ว่า
จบชีวิตเลย
เอาว่ามันแล้วแล้ว
จั่งใดจั่งว่าอั่นซื้อน้ำพริกเราไปท้องเสียพะนะ
ผู้ใดท้องเสีย
เดี๋ยวซื้อยาห้ามถ่ายมาพะนะก่อนสั่งน้ำพริกจั่งใดจั่งว่าอั่นสั่งพี่ซื้อยาห้ามถ่ายมาแล้วเด้พะนะจั่งสิกินพะนะจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น
พี่นะ
ท้องเสียบ่
มันอันนั้นบ่มันมันทายมาก่อนแล้ว
บ่แม่นกินน้ำพริกแหม
บ่นั่นล่ะหมายถึงว่าไอ้กินบ่ได้กินหยังมาก่อนคือถ่ายออกเบิดแล้วแล้วมากินมันก็เลยพาให้เสีย
เดี๋ยวก็เสีย
คันกินหลายหลายกว่านี้ก็สิเสียอยู่บ่จักดอก
แน่คันเสียแล้วสิหาเห็นบ่บัด
ไปพูดดอก แม่สองคนนี้เขาเล่นมุกว่ะ
ลูกหยัง
ท้องเสียพะนะไปหาเห็นบ่พะนะ
โอ้ก็
ต้องเสียหาบ่เห็นเป็นตาเล่นบ่เจ้าว่า
มันบ่เป็นตาเล่น บ่เป็นตาเล่น แต่ว่านั่น มื้อวานนี้ฉันซื้อสั่งน้ำพริกกุ้งธินกร น้ำพริกกากหมู มาเสาะสามกระปุก สามกระปุก แต่ว่าฉันจะก็กินแล้วล่ะ แต่ว่าฉันก็กินยาลาดไว้ เพราะว่าฉันกินยาห้ามถ่ายอยู่บ่เป็นหยัง ไปแล้ว ปลาลอย
ปลายังคือลอยจั่งซั้น
ไปแล้วพี่น้องย่าย่าย่าไปแล้วพระเอกโบ้วัชระหิวข้าวหลายอยากตำบักหุ่งพะนะอยากตำบักหุ่งมาที่ตำให้กินพะนะใส่เบิ่งดูฝีมือพระเอกที่เป็นจังไดพี่น้อง อืมสิแซ่บปานใดฮะหยังสวัสดีครับพ่อ
อ้อมหมู
ฮะพ่อหอมหลายแต่สามสี่หม้อแต่
คนมันหลาย
กินเบิดบ่บัดนี้
เอ้าผู้ใดสิฝันบักหุ่ง
ฮะ
กล้องคือว่าสิมาฝันบักหุ่ง
มาแล้ว
เนี่ยฝัน
เอาถือบ่บ่มือเอ้ยมือยิ่งคือเก่า
บ่หม่อมมือเอื้อยมือซ้ายแล้วเฮ็ดหยังน่ะให้เฮ็ดให้แหน่เถาะ
ซื้อเอาได้กินแล้วข่อยว่าท่ายังนะท่ายังท่ายัง
ให้โคกเรื่องเรื่องคิดว่ามันแยกประสาทบ่ออกมือหนึ่งจกมือหนึ่งก็งัดลงโลด เอาตำถาดแล้วเด้นี่
ข้าวสิ
เอ้ามันสิเบิดเวลาก่อน
เอาเพิ่นคือว่าสิประชุม
เผ็ดโพดบ่นี่
กินจั่งใดเนี่ย มีดไปแล้วเอาอย่าเฝ้าต่ำที่ท้ายคลิปนะ
อ้าวบ่โอ๊ยผงชูรส
มื้อนั้นมันจะเป็นตาม่านตาเมื่อนทางไทยน่ะแม่นบ่
เอามาขูดบ่เป็นตาได้ตำแท้เว้ย
โอ้ยมันคือพวกเขาเนาะ
เออ หนักกว่าเก่าอีก
มีดอยู่ไสวะมีดไปแหลมอยู่ไสวะ
ครับ โอ๊ย ฝานบักหุ่งก็ได้
มามา
มา
ไปฟันผู้ส่งคือไป
ส่งคือจั่งใดว่ามันเจ้า นี่เด้มีดก็ได้ เอ๊ะๆ
เอา
โอ๊ย คือได้
มันดำเด้อมีสองคนมันดำเด้อ
โอ้มีในบักหุ่งก็เต็มอันนี้สิมันตำมาในมันจั่งใดมันฝานแนวใดไปทางใดนั่นโอ้
ขูดหรือเปล่า
ในในในถาดสี่เหลี่ยมนะเป็นหมูนะคะ
เออเอาหมูตับเอาหมูเอาหมู
อ้อมไก่กับอ้อมหมู
อ้อมน่องแมวบ่มีบ่
เนี่ยว่าไปแล้ว
โอ้ยซื้อได้กินแล้ว
เนาะบอกว่าซื้อเอาอาหารต่ำอย่างคะ
โอ๊ย อันนั้นอ่อมอ่อมผักใส่หมูอันหนึ่งอ่อมหมูใส่ผัก
อืมอันเดียวกัน
คือบ่ตัดเดี๋ยวนี้
คือเป็นเสียนอยู่
สิได้บ่ก๋วยเตี๋ยวอะ
อืมคนละอย่าง เอาแซ่บๆเด้อ
มันมันสิบ่ยาวบ่คลิปนี้
สิบสี่นาที
เอาเลยบ่ เอาตำไปหลวงพระบางบ่เส้นไม่เปลี่ยน
บ่บ่บ่มันบ่ขอเนี่ย มันบ่ขอน้ำ
หรือสิปั่นเอาคันมักเข้าปานนั้น
บ้าจะเป็นซีฟู้ด
ปั่นบักหุ่งเนาะ แต่ว่าแขกไปไทยมาหลายหลายนี่ สิปิ้งอือหรือสิหมกบักหุ่งให้เพิ่นกินซั้นเดะเดะ
นี่มันจำได้เบิดนี่ก็ได้
บักอือนี่หนึ่ง อ่อม บักหุ่งนี่ตำ
อืม
คันบ่ตำก็อ่อมใส่กบใส่เขียด แน่คันบ่มีกบมีเขียดว่าซั้นน่ะกินคากตัวนี้ก็ได้ ลูกไผกูมันว่าโอ่งดอกขี้คันคากมันก็กิน
บางเทื่อเนาะ
เสียงอีสานไง
เอายำยำเออส่งคือ หิวแห้งเลยนี่
เอาตำหยังนะ
เอาไปตำอย่างเดียวละนี่
ตำหยัง โอ้ยอันตอนตกอยู่ในพื้นเก็บอยู่บ่
เอาขึ้นมาเสียดาย
ระวังมันปุ่มเข้าตาเด้อ
ไม่เสียดายแต่ว่าพี่ก็
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เออ
นี่แหละการตำบักหุ่งของแท้
ปากบางนาวคืออยู่
บักนาวจั่งใดบักเขือเทศเบิ่งจั่งใดก็เป็นบักนาวเด้อใส่อีกอยู่บ่ใส่หลายอยู่บ่
มันนั่นบ่แม่นติ ใส่ผงชูรสหลายๆ
ใส่หลายแล้วบักนาวอยู่ไส
ใส่หลายแล้วพะนะ
บ่ต้องบอกสูตรนั่นนะ
สูตรนี้มาจากไสมาจากบ้าน
มาจากหลังเวทีว่าหั้น
เออนี่พ่อเปียมาพอดีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกตำบักหุ่งกับพ่อ
ทำอะไรกินเฮ็ดหยังกิน
แล้วครับ
โอ้ยกูสิมีคนกินหรือเฮ็ดหลายไปนี่
เนาะหลายโพดเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
มีสอง
หลายโพดเนาะ
มีสองอันก็พออันหนึ่ง
เขาอิ่มเลยเด้เขาอิ่มหมดทุกคนเลย
อันหนึ่งอัน
นั่นบ่นี่
อันหนึ่งอันอ่อมหมูใส่ผักอันหนึ่งอ่อมผักใส่หมูครับ
น้องอย่าตลกดีหลาย
นี่สองแนวสองแนว
สองแนว
แต่ว่าคันคันอยู่ตรงหน้าหมองมีน้ำ
เออ
มันสิมีแมงขูใส่น้ำเด้
โอ้ใส่แมงพร้อม
อ่า
เออมันฉิวจังหน่อยคือแมงได้แหละ
เออ
เอาพักเอากระสอบเขาไว้ข้างในนั่นนี่
นี่ใส่แล้วเอาหุงใส่แล้วพี่น้องว่ามันสิฝานแกงใส่เนี่ย
ได้มันตากหมอกแต่ว่า
มันเป็นไงติ
เส้นใหญ่หลาย
เออฝานอ้อมนี่ล่ะน้ำพื้นนี่เก็บใส่บ่นี่
เอาพิจารณาเอา
มันมันเหี่ยเก็บใส่แหน่
อ้ายสกปรกถ้าทองหิวแล้ว
คือบ่
คือนัวนัว
สีสันเป็นจั่งนั้นบ่พี่น้องรับตาเด้อมันสิฟงเข้าตาเด้นี่เป็นตาเผ็ดแท้วะ
ตัวเงี้ยเลยย่นเดียว
เอาใส่อีกบ่ปลาแดกมันสิเค็มบ่วะจับซิมก่อนน่ะอย่าซิมหลายปานนั้น
อืมสีที่เนี่ยสีที่หัวซิม
ห่านบ่แซ่บ เผ็ดบ่นัวบ่
อืมเผ็ดเว้ย
นัวบ่
เผ็ด
นัวบ่
นัวนัว
ใส่อีกบ่
นี่
มันแซ่บมันแซ่บอยู่บ่
มันเผ็ด
เอ้ามันบ่แซ่บ
นี่รสนี่รสเผ็ดเว้ย
บ่หวานมันหวานบ่
บ่
เนี่ย
ทักสูตรได้
นี่เอ้าหลงสูตรแล้วติ
อืม
กินได้บ่น้อตุ๊บตั๊บคือว่าเว้าขายหน้าออกไลฟ์สดออกกล้องโพดเว้ย มันบ่แซ่บบ่แซ่บก็ว่า มันแซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
มันบ่นัวเนาะเอามาชิมก่อน
เอาเนี่ย
ได้ไปง่ายดอกมือนี่
ซิมมื้อนี้ดอกคาโคกเบิดล่ะ
อืมเอาเดี๋ยว
เอาอีใส่อีกบ่
เอาโลด
มันละบ่เต็มใจกินให้เว้ย
แซ่บอยู่เผ็ดเว้ยมันใส่ครบอายุป่ะนี่
อายุไผ
อายุเจ้าเจ็ดสิบอ่ะ
ไหมปากเด้
หลวงพ่อเศรษฐีเนาะ
อุ้ยก็ปานนั้นบ่มีลูกดอก เอ้า
มีแล้วเนาะเฮ็ดไว้เนาะเนี่ยพี่น้องหน้าตาน่ารับปะ
เอาตักแล้วบ่นี่บ่ได้ตักนำบ่
เฮ้อ
น่ากินข้าวครับอันนี้ค่ะ กินข้าวค่ะ
จ้าอยากกินข้าว
นี่แนวกินค่ะไอ้กุ้งซิมมันนี่ดู
อันไหนครับ
ซิมตำบักหุ่งไอ้โบดู
เดี๋ยวก่อนอันแกนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวกินของห้องส่งก่อน
เจียมเมืองรีวิวดูแซ่บบ่
รีวิวบ่
อืม
กินแต่ ปาดคือสีสันคือจะแซ่บแต่หยังแท้
เอาใช้พี่ครบอายุเนาะ
เตี้ยอายุผู้ใด
อายุเล่าแล้ว
ไม่
เก้าสิบห้า
หนึ่งสองสามอืม
ไง
อืม
อืมเป็นไงฮึฮึ
ซ้ำกินแซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บแซ่บครับมาบ่แซ่บบ่ได้เดี๋ยวสิบ่ได้กินนำเพิ่น
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่เด้อแซ่บอยู่เด้อ
ไหมปากเด้อ
ของตาใส่หลายแซ่บอยู่เด้อ
มาบ่แซ่บบ่ได้สิบ่ได้กินของเพิ่น
อืมแล้วว่าแต่ตำให้คนเยอะไงเด้อค่ะบ่ธรรมดาเด้อ
มันกี่ตอนในสองคน
โอ้พี่อั่นข้อยบอกให้เจ้าฟังไปเหรอร้านร้านนั้นบุฟเฟ่ต์59บาทแหม
เอา
เอาเย็นอันนึงเอา
แล้วบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
เพิ่นย้ายเพิ่นย้ายร้านเหรอ
เว้าแล้วเว้าแล้ว
ติ
เว้าดูปานนั้น
เอาพี่น้องพีกันแล้วเอาไปทำนี้สักก่อนพี่น้องค่ะ
ขายหน้าขายตาเพิ่นเว้ย
ฝากไว้ทำนี้สักก่อน
บ่เพิ่นย้ายหม้องเพิ่นขายดีหลายเพิ่นย้ายหม้อง
ฝากไว้ทางนี้สักก่อนพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ